มื้อนี้ยายสิแกงขี้เหล็ก ก่อนสิแกงมันก็ต้องต้มก่อนขี้เหล็ก เดี๋ยวยายสิต้มขี้เหล็กก่อนนะ เอาเข้าไปอีกแล้ว เอามา หนังก็มี ยายสิต้มขี้เหล็กใส่หนัง นี่หนัง ยายสิต้มใส่กันกับขี้เหล็ก ให้มันพุๆ
ฝนก็ตก
ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย ตกมาได้สามมื้อสี่มื้อล่ะ
บ่มีหยังกิน ไปกินแกงขี้เหล็ก
ยายสิต้มขี้เหล็กแกงใส่หนังมื้อนี้
ฝนตกหลายบ่มีอิหยังสิกินแล้วพี่น้องเอ้ย แกงขี้เหล็ก บ่ได้ซื้อพอบาท
ยายสิมาต้ม
อ่ะ กำลังต้ม ต้มจักน้ำมื้อนี้ยาย
ต้มสองน้ำ
ค่อยมาแกง
น้ำแรกก็ไปหยีน้ำออก แล้วก็เอาน้ำใส่ใหม่ต้มอีก มันจืด จั่งสิได้แกง เดี๋ยวต้มก่อน
ครึ้มฟ้าครึ้มฝน
ฝนก็ตกเพราะฝน
ตกสามมื้อแล้ว ยางก็บ่ได้ตัด ขี้เหล็กกำลังต้ม บ่ทันเปื่อยดี โอ้ บ่ทันได้จืดดี ในระหว่างกำลังรอขี้เหล็กจืด เฮามาตำยานางก่อน ตำข้าวเบือก่อน ตำข้าวเบือแล้วก็สิจืดพอดีแหละ แต่จืดแล้วก็สิได้แกงเลย ขี้เหล็กก็ต้มเรียบร้อยแล้ว หนังก็ต้มเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวบัดเฮามาซอยหนังก่อน ซอยหนังแล้วเฮาค่อยไปแกง เอาไปใส่ขี้เหล็ก แกงใส่หนัง หนังใส่ขี้เหล็ก
แบงค์ย่อยมีอยู่บ่
ซอยหนังบัดนี้
มีอยู่ 300 3,000
ซอยตอนน้อยๆ มันค่อยยำง่าย บ่ถนัดมือซะเลย เนาะ
ยายก็ต้มอีหยังเสร็จแล้วนี่ นี่น้ำยานาง ก็สิเทลงใส่อันนี้
ต้มขี้เหล็กกับว่าไงต้มอีหยังวะ
ยายต้มขี้เหล็กแล้ว แล้วยายก็เอาน้ำยานางใส่ น้ำน้อยพอ
เติมน้ำลงไปอีกน้ำบ่พอ
น้ำบ่พอมันขุ่นโพด เดี๋ยวข้าวเบื่อสิแข็งโพด
เดี๋ยวบ่มีน้ำซด แกงบ่มีน้ำซด
เดี๋ยวเอาหนังใส่อีกมันก็สิหลายอีก ค้างไว้ นี่หนัง ไอ้หนังนี่เอาใส่พร้อมกันเลย บ่เป็นหยังเพราะว่ามันบ่เปื่อยง่าย ใส่พร้อมขี้เหล็กไปเลย
ใส่หยังอีก
อันนี้ตะไคร้ กระเทียม หอมหัวแดง ทุบทุบทุบแล้วก็ใส่โลด บ่เป็นหยังบ่ต้องไปซอย ปล่อยให้มันเดือดบาดให้มันเดือดแล้วเราจั่งใส่เครื่องปรุง ให้หม้อเดือดก่อน
ใส่เครื่องปรุงใส่ ผงนัวแล้วก็ใส่ปลาแดกแล้วก็
เครื่องปรุงกับ นี่ล่ะนี่ อันนี้เกลือ
เหมือนเดิม
อันนี้ปลาแดกนี่ขาดบ่ได้คือปลาแดก อันนี้ผงนัว
ผักอีตู่
แค่นี้ล่ะผักอีตู่
ใส่ทีหลังหมู่
ตัวนี้บัดสิปรุงจั่งใส่
เออเข้าใจแล้ว
ถ้ามันบ่พอดีเราค่อยเติมน้ำปลา เครื่องปรุงก็มีแค่นี้
เดี๋ยวให้น้ำมันเดือดก่อนเนาะ
อันนี้เกลือ เอาเกลือใส่กับน้ำ อันนี้ปลาแดกยายสิเอาใส่ปลาแดกเลยนี่ อันนี้ผงนัว เด้อ ผงนัว ยายซิมเบิ่งก่อนเด้อ นัวบ่ นิดนึง ก็ขมไปหน่อย แต่ว่าบ่ขมแฮงดอก ก็ขมอยู่ อันนี้ผักอีตู่ สิปรุงล่ะ ยายก็สิใส่ สำหรับแกงขี้เหล็กก็เรียบร้อยแล้ว มีแต่สิคอยกินอย่างเดียว บาดนี้ยายก็สิปิดแก๊ส สำหรับคลิปนี้ยายก็ขอฝากไว้กับลูกกับหลาน แล้วว่ายายแกงขี้เหล็ก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายแหน่เด้อ ยายสิมีกำลังใจเฮ็ดให้ลูกหลานเบิ่งต่อไป หวัดดีจ้า
คือเป็นตาแซ่บแท้